จนกว่าเราจะปราบมังกรตัวนั้นได้ เราจะไม่มีวันยอมแพ้ตึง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  แบบว่าไม่มีเอฟเฟกต์เราก็ต้องแบบว่าทำใส่เอาเองนะครับการเดินทางของเรามันจะไม่มีวันจบสิ้นจนกว่าเราจะสามารถปราบมังกรได้ อันนี้กูพูดไปหรือยังวะเนี่ยน่าจะยังไม่ได้พูดนะ นี่คือการต่อสู้ของผมซอมเกย์ แบบว่าแม้ว่าตอนนี้จะถังแตกไม่มียาใช้เลยสักขวดเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราโหด สุดท้ายแล้วผมก็จะตั้งตัวโอ๊ยไม่ใช่สิผมก็จะทำการแบบว่าเริ่มต้นโอ๊ยกูจะพูดอะไรวะเนี่ย ผมจะทำการแบบว่าปั้นตัวเองให้ร่ำรวยแล้วก็ไปฆ่ามังกรยังไงล่ะ ในตอนนี้ผมก็ขี้เกียจจะฟาร์มฟาโรห์ละตอนนี้ผมก็จะกลับไปที่เมืองหนึ่งนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าจะวิ่งเลยไปที่ assassin นะครับแล้วก็จะทำการ assassin ทุยทำการฟาร์ม assassin โอ้โหนี่เพลงนี่แบบมันเป็นเพลงที่เพราะมากเลยนะเพลงทะเลทรายของเกม Rucoy เนี่ยเดี๋ยวขอพักฟังสักแป๊บหนึ่ง วิ่งมาถึงเมืองก่อนไม่มีโอกาสได้ฟังท่อนฮุกเลยผมบอกเลยว่าท่อนฮุกของเพลงทะเลทรายนี่แบบว่าสุดยอดมากเลยเพราะมากเลยนะ เป้าหมายต่อไปของผมก็คือการสังหาร assassin เพื่อทำการฟาร์มหาไอเทมหาเงินแล้วก็มาซื้อกุญแจยังไงล่ะนั่นแหละคือเป้าหมายของผมในวันนี้ ไม่ชอบไม่ชอบนี่ นี่ขอสักทีขอสักทีปั๊บ เวลน้อยละโหดแล้วมึงเนี่ย มีโนด้วยมีโนด้วย พูโตพูโต มันพิมพ์อะไรของมันวะไม่เป็นไร ผมเองก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไรนะแต่ก็ ขอพิมพ์สักนิดก็แล้วกัน ขอบคุณแทง แม่งนี่แบบกวนตีนมากเลย อาจารย์รับไป ปานจิบิ นี่แบบว่าคิดคำพูดไม่ออกกันยังเนี่ยแม่งกูตันแล้วเนี่ย เอาละเป้าหมายของเราคือทำการฟาร์ม แล้วก็ฟาร์มกันต่อไป นี่กูจะต้องเดินต้วมเตี้ยมแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ยยังจะวิ่งตามหลังมาอีกขอแทงอีกสักรอบก็แล้วกันแทง ไงล่ะมึง กวนตีนมันหน่อย โอ้โหรู้สึกว่าตัวเองวิ่งช้ามากเลยเนี่ยแม่งอยากกับเต่าเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว ขอเอาตัวนี้ดีกว่า2ตัวข้างล่างนี้ เฮ้ยเจอเฮ้ยติดคีย์ด้วยเมื่อกี้เนี่ย โหดเหมือนกันนะเราเนี่ย วิ่งมาอย่างน่ารักปั๊บแล้วก็เฉาะหัวมันไปหลายทีปึ๊บ ปึ๊บนี่คืออุปสรรคของเรานะครับก็คือประตูทางผ่านเนี่ยเราจะต้องใช้กุญแจ Assassin Key เพื่อผ่านเข้าไปที่จริงแล้วมันก็มีอีกช่องหนึ่งที่เราจะสามารถผ่านไปได้แต่ว่ามันจะต้องแบบว่าวิ่งอ้อมไปไกลมากเลยผมขี้เกียจนะครับ ดังนั้นเราก็จะจำเป็นจะต้องมีกุญแจมันจะได้ง่ายกว่ายังไงเรา นี่แหละเราถึงต้องฟาร์มยังไงล่ะเข้าใจหรือยัง เน้นๆตาย ทำไมโอ้โหทำไมมึงไม่ตายเนี่ยตายสักที level up เป็น34แล้วนะครับ แล้วก็โชว์ อาจอ กูจะอาจอทำไมเนี่ยแหมเอ้ย อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว up แล้วโอ้โหนี่มันช่างเป็นการฟาร์มที่ยาวนานมากเลยนะเนี่ย ไม่มีกุญแจ drop สักอันเลย ก็หวังลึกๆอยู่นะว่าจะให้กุญแจ drop แต่สุดท้ายเราคงจะต้องหาตังค์เพื่อไปซื้อเอาเอง ในช่วงเวลานี้ผมก็ได้ฟาร์มจนเต็มกระเป๋าแล้วเรียกได้ว่า ฟาร์มจนตาปูตูตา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 ตูตาปูกันเลยทีเดียว แต่ว่าเราก็จะกลับมาขายไอเทมนะครับเพื่อหาเงินไปซื้อกุญแจยังไงล่ะตอนนี้ผมก็มีทรัพย์สมบัติอยู่ 2,000 แล้วก็ไอเทมอีกเต็มกระเป๋าเลยทีเดียว รับรองว่ารวยเละแน่นอนเลยถ้าขายรอบนี้ เอาล่ะตอนนี้เราก็ขายไอเทมหมดแล้วมีตังค์อยู่ทั้งหมด 7,300 โก ตอนนี้ผมก็ร่ำรวยแล้วก็ได้เวลาที่เราจะต้องหากุญแจแล้ว ต้องหาตามร้านค้าเจอแล้วโอ้โห ขาย ขาย 1,000 โอ้ย 10,000 ตุ้ย กูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมันขายตั้ง 10,000 ตังค์ไม่พอซื้อไม่ได้ ต้องหาคนใหม่ ร้านค้าก็มีแค่นิดเดียวอีก ไม่มีร้านไหนให้กูเลย โอ้ยไม่มีเลย ไหนไปโอ้เจอแล้วเราเจอแล้ว99999มึงไปขายให้พ่อมึงนะไอสัตว์ ทำไมเส้นทางการปราบมังกรไปถึงได้ยากเย็นขนาดนี้ แค่จะออกจากเมืองยังทำไม่ได้เลย <laughs> ดูไอเทมที่เมืองหนึ่งซะก่อน 899 ล้าน <laughs> แม่งไอเทมแต่ละชิ้นมึงเนี่ย <laughs> แม่งไม่สัมพันธ์กับตังค์ในกระเป๋ากูเลย <laughs> กูมีตังค์ไม่ถึงหมื่นเลยด้วยซ้ำอ่ะ แต่ละชิ้นโอ้โห108 ล้านตายแล้วกู แล้วเราจะเอาตัวรอดยังไงต่อดีเลยเนี่ย ไม่เป็นไรต้องหา เจอแล้วเจอแล้วอู้ 2,000 <laughs> และแล้วในวันนี้เราก็ได้กุญแจมาแล้ว และแล้วภารกิจของเรามันก็ สำเร็จเสียที ได้เวลาที่เราจะต้องเดินทางแล้ว ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ เหตุผลมันก็ง่ายๆเพราะว่าฉันก็คือชายผู้ที่ถูกเลือกยังไงล่ะ และนี่คือการเดินทางของซอมเก เขาสามารถข้ามผ่านประตูนรกมาได้แล้วนี่กูพากเอาเองเลย ซอมบี้จัดการซอมบี้ได้เป็นครั้งแรก ซอมเกคอยติดตามการเดินทางครั้งต่อไป กดติดตามและกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยก็แล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปซอมเก กูไปละ